แปด วิธีช่วยให้เด็กมีคุณภาพการนอนหลับที่ดี หนึ่ง เข้านอนเป็นเวลาสม่ำเสมอ สอง มีกิจกรรมผ่อนคลายก่อนเข้านอน เพื่อให้เด็กรู้ว่าถึงเวลานอน สาม มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการนอนของเด็ก ไม่มีเสียง หรือสิ่งรบกวนระหว่างการนอนหลับ สี่ หากเด็กเกิดร้องขึ้นมาระหว่างการนอนหลับ พยายามให้เด็กกล่อมตัวเองนอนก่อน ถ้าไม่มีทีท่าจะสงบลง จึงเข้าไปปลอบ ห้า ไม่ควรให้เด็กดื่มนมจนหลับ หรือกินขนมหวานก่อนนอน หรือใช้นมในการกล่อมเด็กให้หลับ จากการตื่นกลางคัน หก ไม่ขู่เด็กเพื่อให้เด็กนอนหลับ เพราะจะทำให้เด็กฝันร้าย และมีประสบการณ์ที่ไม่ดี เจ็ด ไม่ใช้พื้นที่ห้องนอนในการลงโทษเด็ก เพราะจะทำให้เด็กได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีในสถานที่นั้นๆ แปด หลีกเลี่ยงการเล่นสนุก หรือกิจกรรมที่ตื่นเต้นก่อนนอน เพื่อให้เด็กควบคุมอารมณ์ได้ และพร้อมที่จะพักผ่อนอย่างเต็มที่